มากันที่จังหวัดตากกันบ้างครับจำกันได้ไหมครับเมื่อช่วงธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีวิธีการลักลอบขนคนเถื่อนคนขับเนี่ยเป็นหญิงสาวหน้าตาดีพอขับผ่านด่านก็ชวนตำรวจคุย
อืม ค่ะ
เหมือนไม่มีอะไร
เพลิน
อ่าแล้วลักลอบขนแรงงานชาวเมียนมามาล่าสุดจังหวัดเดิมเลยครับไปที่ตากครับนี่ก็ขนมาแบบเนียนๆเพียงแต่ว่าคราวนี้ลุงมากับหลานลุงเนี่ยนิ่งๆเลยนะฮะแต่หลานเนี่ยตัวสั่น
ๆ ค่ะ เออ มีพิรุธ
ตำรวจบอกมีพิรุธอ้าวลงมาดูกันหน่อยดูสิครับว่าเจออะไรฮะ
ตัวย่อยอ่ะ ยกแขนยกแขนออกมา ยกแขน ยืดแขนออกมา เฮ้ยมันยืดหรือเปล่าเอาออกมา ลงมาค่อยๆลงมาอ่ะลงมาเลย
นี่แหละครับโอ้โห ขนคนมาแบบนี้ฮะคุณปุ้มคุณผู้ชมครับ
เอ อโอ้โฮดูสิ
นี่คือแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานะครับค่อยๆมุดออกมาจากลังผลไม้เปล่าครับที่เขาตัดตัว ก้นตะกร้าออกอะ
ค่ะ
แล้วก็มาซ้อนกันหลอกว่าอ๋อตำรวจครับผมขนลังตะกร้าผลไม้เปล่ามาครับจะเข้ากรุงเทพตรวจจับได้ที่บริเวณถนนสายแม่สอดท่าสองยางหมู่เก้าห้วยแห้งที่แม่ระมาดนะครับจังหวัดตากครับตรวจค้นพบคนขับอายุห้าสิบหกปีครับชื่อว่านายจรูนนะฮะท่าทางเนี่ยปกติเหมือนขับมาบ่อยๆสบายๆแต่ตัวหลานชายครับชื่อนายอนนท์นะฮะอายุยี่สิบสองปีนั่งพิรุธครับตัวสั่นอยู่ข้างคนขับตำรวจดูแล้วแม่พิรุธแบบนี้ไหนลงมาหน่อยสิ
เออ
รังเปล่าเหรอจ๊ะตรวจไปตรวจมานี่แหละครับเจอแรงงานต่างด้าวมากันแปดคนเลยเนาะ
แปด คนเลยเหรอคะ?
ชายหกคนหญิงสองคนคุณผู้ชมครับคือมาแบบนี้ไม่ใช่สบายนะคือกว่าจะซ้อนได้ทีละคนทีละคนทีละคนเนี่ยเป็นชั่วโมงนะแล้วพอถามแรงงานต่างด้าวว่ามากันนานหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยคุณตำรวจนี่ซ้อนอยู่หลายชั่วโมงแล้วนะแล้วมันลำบากมากต้องใช้ความอึดความทรหดมากๆนอนอยู่แบบเนี้ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับสุดท้ายพาตัวออกมาพอสอบถามตัวลุงแล้วก็หลานชายไม่ให้การครับบอกว่าจะให้การพนักงานสอบสวนเท่านั้นนะครับเบื้องต้นแรงงานบอกว่าก็จ่ายเงินนี่แหละครับนายหน้าจ่ายไปคนละ หกพัน บาทมาขึ้นรถดังกล่าวจุดหมายปลายทางบอกว่าฝั่งฝันนี่คือกรุงเทพแต่มาแค่ตากก็โดนจับซะแล้ว
นี่คุณผู้ชมก็มีทุกวิถีทางนะ
ครับ
ที่พยายามลักลอบเข้ามาแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ลดละเช่นกัน